มันเริ่มมาจากตรงไหนกันนะ นั่นเหรอ ไม่ใช่ เจอตรงไหนก็ช่าง ทุกๆอย่างเริ่มสางหลาง ทุกอย่าง มันอยู่ข้างหน้าฉันแล้ว
เอเรน วิธีที่จะช่วยทั้งโลกและเอลเดียนะ แผนจากไปอย่างสงบ เรามีแต่ต้องทำให้แผนนี้สำเร็จเท่านั้น ไวน์ที่ผสมไขสันหลังไว้ ถูกนำไปให้ทหารระดับสูงของกองทัพที่เป็นอุปสรรคต่อการปฏิรูปของเราเท่านั้น ซีกเชื่อในตัวคุณนะคะ คุณก็ควรเชื่อซีกด้วย
ฉันจะทำตามแผนของซี แต่เป็นการตบตา นายเองก็ต้องทำด้วย
พอแสร้งทำตามแล้ว จะทำอะไรต่อไป
พวกกองสารวัตรทหารกำลังทำตามแผนเพื่อให้เธอเป็นไททันและกินซีที่กำลังเดินทางมาเกาะนี้ เรามีแต่ต้องสู้กับสารวัตรทหารหรือหนีไปจากที่นี่เท่านั้น
ก็รู้นี่ว่าฉัน ไม่ได้เป็นแค่คนทำงานเลี้ยงวัวสักหน่อย ฉันรู้อยู่แล้ว ว่าไม่จำเป็นต้องต่อสู้หรือว่าหนี ถ้าหากมันเป็นหนทางที่ทำให้เกาะนี้รอดต่อไปอย่างแน่นอนที่สุดแล้วก็ ฉันก็จะยอมทำในสิ่งนั้น มันไม่มีหนทางอื่นแล้ว แต่ว่า พอถึงเวลานั้น ขอแค่เอเรนคอยปกป้องฉัน และมีทุกคนคอยช่วยเหลือฉัน สำหรับฉันมันก็เพียงพอแล้วล่ะ
เธออาจจะพอใจแต่ไม่ใช่กับฉัน
เอ๊ะ
ฉันจะทำลายโลกซะ จะขับไล่ศัตรูทั้งหมด ออกไปจากโลกนี้ ไม่ให้เหลือเลย แม้แต่ตัวเดียว
คนส่วนใหญ่นะ เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมอยู่ๆตัวเองต้องมาโดนฆ่า
ฉันรู้ดี แต่ว่า หนทางเดียวที่จะกำจัดวังวนของความแค้นที่เกิดจากความเกลียดชังได้ก็คือ ลบประวัติศาสตร์ความแค้น และทุกอารยธรรมออกไปจากโลกนี้เท่านั้น อยากให้